ยินดีต้อนรับกลับมาที่คาลุกวันนี้ BYD Dynasty D หรือที่รู้จักในชื่อรุ่นผลิตจริง ซึ่งมาจากคอนเซปต์ Dynasty D และคาดว่าจะเปิดตัวในชื่อ BYD Datang Datang หรือทั้ง 9 ซีรีส์ คือแฟลกชิป Full Size SUV ที่ทะเยอทะยานที่สุดของ BYD จนถึงตอนนี้รถ 3 แถว PHEV ยักษ์ใหญ่ พร้อมโอกาสมีเวอร์ชัน BEV ล้วน วางตำแหน่งเป็น Halo Model ในตระกูล Dynasty มุ่งเป้าไปที่ผู้ซื้อพรีเมียมด้วยความหรูหราระดับสูง เทคโนโลยีไฮบริดล้ำสมัยและความอเนกประสงค์สำหรับครอบครัว แม้เลื่อนจากปลายปี 2025 มาเป็น Q2 2026 เพราะการแข่งขันดุเดือดใน segment Large SUV ของจีนแต่ก็พร้อมท้าชนคู่แข่งอย่าง AITO M9 Geely Galaxy M9 Onvo L90 และแม้แต่แบรนด์นานาชาติด้วยประสิทธิภาพและ value ที่เหนือชั้น เริ่มจากภายนอก Dynasty D สานต่อดีไซน์สวยงามจากคอนเซปต์ซ่างไห่ออโต้โชว์ 2025 ให้ความสง่างามแต่ Imposing ขนาดตัวถังยาวราว 5.2-5.3 เมตร เกิน 5,200 มิลลิเมตร บางแหล่งระบุสูงสุด 5,302 มิลลิเมตร กว้างประมาณ 2 เมตร สูง 1.8 ถึง 1.9 เมตร ฐานล้อยาว ราว 3,130 มิลลิเมตร ทำให้มั่นคงและห้องโดยสารกว้างขวาง ด้านหน้ามี Dragon Face เวอร์ชัน Evolved พร้อมโครมบาร์กว้างแถบไฟ LED ยาว 2.4 เมตร Laser Engrave หรือ Advanced LED ไฟหน้าคมกริบและ Active Air Intake Shutter เพื่อ Aero และ Cooling ด้านข้างเด่นด้วยหลังคา Floating มือจับประตูซ่อนเส้นสาย muscular ล้ออัลลอยพรีเมียมและสแตนทันสมัยด้านท้ายมีแถบไฟท้าย Full Width เชื่อมต่อ Chinese Knot สไตล์ Dual High Mount Brake Light และ Diffuser สลักสวย หรูหราลู่ลม drag ต่ำเพื่อระยะทางไกล และ Commanding บนถนนผสม Sophistication กับขนาดแฟลกชิป ภายในห้องโดยสารก้าวสู่ระดับ True Premium เลือกได้ 6 ที่นั่ง 2+2+2 Captain's Chair สำหรับ Executive Comfort หรือ 7 ที่นั่ง 2+3+2 วัสดุสูงสุด Soft Cut Premium Leather ไม้ Open Pore Contrast Stitching และ Luxury Touches Dashboard เด่นด้วยจอ Rotatable Touchscreen ใหญ่ น่าจะ 15 บวกนิ้ว Run D-Link ล่าสุดรองรับ Infotainment นำทาง Wireless Apple CarPlay Android Auto และ AI Control หน้าจอคนขับดิจิทัลคมชัดแสดงข้อมูลไฮบริด EV คุณสมบัติครบ Multi Zone Climate Ambient Lighting Customizable เบาะ massage Heated Ventilated Zero Gravity Recline ในแถว 2 กัปตัน Panoramic Roof ระบบเสียงพรีเมียมชาร์จไร้สายและฉนวนกันเสียงดีเยี่ยมทำให้เงียบสงบ แถวหลังมีพื้นที่ขายเยอะช่องแอร์เฉพาะเข้าออกง่าย พื้นที่เก็บสัมภาระมหาศาล พับแบนได้เหมาะครอบครัวหรือเดินทางไกลจริง ๆ เรื่องราคา Dynasty D มุ่งตลาดพรีเมียมจีนประมาณการ RMB 300,000ลบ400,000บวก ราว 42,000 ดอลลาร์ถึง 57,000 ดอลลาร์ USD สำหรับรุ่นสูงให้ value เหนือ luxury คู่แข่งในตลาดอย่างปากีสถาน ที่นำเข้าจะแพงจากภาษีนำเข้าและ duty คาดราคาปรับสูงอาจเทียบ PKR 15-25 ล้านบวกหรือมากกว่าขึ้นกับ variant โปรโมชั่นและ Localization แต่ยังถูกกว่าแบรนด์นานาชาติหลายตัว ขณะที่ได้เทคโนโลยีระยะทางและฟีเจอร์เหนือกว่า resale แข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือ BYD ทำให้เป็นตัวเลือกฉลาดระยะยาว สมรรถนะใช้สถาปัตยกรรม 5 มาร์กเยอรมัน Plug-in Hybrid ล่าสุด มีโอกาส BEV จับเครื่อง 1.5 ลิตร Dedicated Hybrid กับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่หน้าหลัง AWD รวมกำลังแรง อาจเกิน 300 กิโลวัตต์ใน top torque มหาศาลเร่งเร็วพลังส่งนุ่มระยะทาง EV ล้วนเกิน 200 กิโลเมตร CLTC ประมาณ 124 บวกไมล์จริง รวมไฮบริดเกิน 800-1,000 กิโลเมตร ในสภาวะดีประหยัดน้ำมันต่ำมากในโหมดไฮบริด ชาร์จเร็วรองรับ top up ไวช่วงล่าง Disas A Intelligent Adjustable Suspension ปรับ Comfort หรือ Dynamic ได้พร้อม Rear Wheel Steering ทำให้คล่องตัวน่าประหลาดใจแม้ขนาดใหญ่ นุ่มนวลหรูบนทางเรียบ มีโหมดออฟโรดและโครงสร้างแข็งแรงสำหรับ Versatility เทคโนโลยีและความปลอดภัย Flagship Grade God's Eye BYD Pilot 300 ADAS ขั้นสูงด้วย LiDAR หลายกล้อง High Compute สำหรับ Semi Autonomous อย่าง Adaptive Cruise Lane Centering เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติแบตเบลดปลอดภัยสูงทน puncture ยาวนาน และมีโอกาส Megawatt Level Charging ในเวอร์ชัน EV สรุปคือ BYD Dynasty D 2026 หรือ Datang ทาง 9 ปฏิรูปพรีเมียม Large SUV ดีไซน์ใหญ่แต่สง่างามห้องโดยสาร opulent กว้างขวางเศษ6ส่วน7ที่นั่งอเนกประสงค์ประสิทธิภาพ PHEV ปฏิวัติด้วยระยะทางไกลเทคโนโลยี flagship อย่าง Rear Wheel Steering และ God's Eye ADAS ราคา Disrupt Segment ในฐานะ Halo Dynasty Model มันสร้างมาเพื่อผู้บริหารครอบครัวใหญ่หรือนักเดินทางไกลที่ต้องการ luxury พลังและต้นทุนต่ำ พร้อมสร้างกระแสเมื่อเปิดตัว Q2 2026 หากพรีวิว Dynasty D นี้ทำให้คุณสนใจ Ambition Flagship ของ BYD กดไลค์สักทีกด Subscribe ช่องคาลุกเพื่ออัปเดต Hybrid Large SUV และ Disruption ล่าสุดจาก BYD และคอมเมนต์บอกหน่อย PHEV ยักษ์ใหญ่คันนี้จะล่อใจคุณให้เปลี่ยนจากแบรนด์ Luxury แบบดั้งเดิมไหมหรือตื่นเต้นที่สุดกับระยะ EV 200 บวก km และ Rear Wheel Steering บอกความเห็นมาเลยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ